เซลมันพาชมสวัสดีครับเซลมันพาชมสวัสดีช่วงเย็นๆครับวันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม อีซูซุเอกชัยเช่นเคยครับแล้วก็พาลูกค้ามาชมรถสวยๆอีกเช่นเคยครับอีซูซุป้ายแดงคิวของวันนี้ครับเป็นตัวที่อยู่ตรงหน้าของผู้ชมทางบ้านของเราเลยครับเป็น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีขาวครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับสำหรับลูกค้าที่อยากชมเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดานะครับสเปครถเดียวกันครับต่างกันที่เกียร์ครับสรุปครับลูกค้าของเราก็ที่สนใจเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้ครับก็สามารถดู อี พี นี้ไปพร้อมๆกันได้เลยครับ สำหรับคันนี้แต่งใส่แม็กใส่ชุดแต่งเรียบร้อยครับเซลมันพามาชมความสวยความงามของอีซูซุป้ายแดงเช่นเคยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้กับ อี พี อ่าโทษครับกับช่องเซลมันเนี่ยไม่มีผิดหวังแน่นอนครับเดี๋ยวไปชมด้านหน้ากันครับ สำหรับด้านหน้านะครับเซลมันพามาชมใกล้ๆหน่อยนะครับ เราใส่ป้ายแดงให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ทำความสะอาดแล้วลูกค้าของเราครับจะมารับพรุ่งนี้ครับผม ด้านหน้าครับชุดแต่งเป็นค่ายเดิมครับที่กำลังนิยมครับ S Sporty ครับ สีดำมันเงาตัดเส้นขอบแดงนะครับสำหรับกระจังหน้าครับด้านล่างก็เป็นสเกิร์ตครับผม สำหรับตัว แอล ดี เอ แล้วนะครับ ไฟหน้าของเราเป็นแบบโปรเจคเตอร์ daytime อยู่ในหลอดเดียวกันนะครับไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีให้วางในแนวนอนคอไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกครับ เป็นสีดำด้านครับ มุมมองด้านหน้าของตัว แอล ดี เอ จะประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจเลือกระหว่างตัว S แอล ดี เอ หรือตัว Z ครับส่วนตัว แอล ดี เอ ด้านหน้าก็จะคล้ายๆกับตัว Z ครับส่วนตัว S ก็จะเป็นไฟปกติเนาะ นี่ก็เป็นมุมมองด้านหน้าครับเอารูปสวยๆเอาคลิปสวยๆเอารถสวยๆมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ เซลมันพาชมกันนะครับ อี พี นี้ก็ขอย้ำอีกทีนะครับ Cab โฟร์ แอล ดี เอ ตัวออโต้ครับ ไปชมมุมมองด้านข้างกันบ้างครับไปครับผม มาดูมุมมองด้านข้างของตัวรถที่หล่อๆของเราเลยครับ Cab โฟ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เกียร์ออโต้ครับคันนี้ มาดูแม็กก่อนเลยครับสำหรับแม็กครับเป็นขอบ สิบแปด เนาะขนาดยางของเราเบอร์ ห้าสิบ โหลดจัดส่งให้เรียบร้อยครับ แม็กตัวนี้เป็น เอส วัน ดี แซด ครับ ก้านแม็กจะเป็นก้านดำขอบสีเงินนะครับ accessory มาเต็มครับสีแดงทั้งชุดเลยน็อตดุมล้อคาลิเปอร์ครับสีแดงหมดเลยครับ เดี๋ยวดูมุมด้านกว้างครับของแม็ก จะหล่อๆตัดกับเข้ากับชุดแต่งอะครับหล่อทีเดียว สำหรับตัว Cab โฟ แอล ดี เอ ครับจะมีตัวหนังสือแบบโครเมียมนะครับเป็นฟอนต์หนังสือสวยๆติดอยู่ข้างตัวรถครับ กระจกมองข้างครับครอบด้วยชุดแต่งครับ ไฟเลี้ยวตัวนี้ก็เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ ฟิล์มของเราติดขนาดหกสิบครับหกสิบประมาณนี้ กันสาดเราก็ใส่ให้เรียบร้อยครับ สเกิร์ตด้านล่างก็มีนะครับสเกิร์ตสเกิร์ตก็ชุดแต่งนั่นเองครับ มือเปิดครับสีขาว สปอยเลอร์ท้ายครับ มีให้ครับครอบไฟเบรกดวงที่สามเป็นแบบสีดำมันเงาเนาะ เรารอกันเลยครับตัวนี้ครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังตัดสินใจอยู่ครับสามารถเลือกดูในคลิปนะครับช่อง YouTube ของเซลมันได้นะครับ อี พี ต่างๆนะครับเปิดดูได้เลยนะครับ ชอบตัวไหนแบบไหน โทรหาไลน์หาเซลมันได้ครับ เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันต่อครับ สำหรับด้านหลังครับ ด้านหลังของเรานะครับสำหรับตัว แอล ดี เอ แล้วนะครับจะมีกันชนท้ายนะครับแต่ตัวนี้เราถอดออกนะครับถอดออกแล้วก็คืนให้ลูกค้าไปนะครับเนี่ยครับ เราต้องถอดนะครับเพื่อจะใส่ชุดแต่งด้านหลังด้วยนะครับชุดแต่งตัวนี้จะรอบคันอยู่แล้ว มือเปิดของเรานะครับมือเปิดของเราจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ built-in ด้วยกล้องมองหลังขนาดถอยจอดครับ ไฟท้ายไฟท้ายก็เป็นวงแหวนแบบ แอล อี ดี แล้วครับผม นี่ก็เป็นสเกิร์ตด้านท้ายครับ สีดำตัดขอบแดงครับ มุมมองครับหล่อๆอีกทีหนึ่งครับ นี่ก็เป็นมุมมองด้านท้ายครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันสักนิดหน่อยครับไปครับ เราขยับเข้ามาชมภายในกันต่อเลยพวงมาลัยของเราครับเป็นสามแฉกนะครับสำหรับตัว แอล ดี เอ มีฟังก์ชันฝั่งซ้ายนะครับเพื่อควบคุมหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วของเรา ปรับทิศทาง ปรับลม ปรับความเย็นครับ ดูเกียร์กันหน่อย นี่ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม คันเกียร์ก็สั้นกระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ภายในของเรานะครับจะเป็นสีดำแล้วนะครับ คันนี้ครับลูกค้าเราเพิ่มเติมเบาะหนังเข้ามาด้วยนะครับ เบาะหนังของเราจะเริ่มต้นที่ตัว Z นะครับ ส่วนตัว แอล ดี เอ จะเป็นเบาะผ้าเบาะกำมะหยี่อยู่ ลูกค้าก็สามารถเลือกมาได้นะครับ ชอบแบบไหน เซลมันจัดให้ครับ ก็เป็นทรงสปอร์ตเนาะ เบาะหนังที่เลือกเพิ่มเติมเข้ามา จะเป็นสีดำตัดด้ายแดงครับ เด่นที่ได้ครับนะครับ ภายในกว้างๆเลยทีเดียวครับ หล่อทั้งภายนอกและภายในครับครับ นี่ก็เป็นรถสวยๆอีกหนึ่งคัน อี พี นี้เซลมันก็พามาชมรถสวยๆเช่นเคย ดังที่สัญญาและตกลงกับลูกค้าทางช่องทางทาง YouTube ทางเพจกันไว้นะครับ คลิปนี้ อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเซลมันไว้ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่รับชมสนใจรุ่นไหนก็ติดต่อเซลมันเข้ามาได้ทุกช่องทางครับสำหรับ อี พี นี้คลิปนี้เซลมันขอขอบคุณและสวัสดีครับ